ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี พระแท้สายวัดป่า อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ห้านะครับ ห่างหายไปนาน ไม่ได้มีเวลาเอาพระมาลงครับ นี่จะเป็น อี พี ที่ห้า ก็จะมีพระชุดที่ให้ เอฟ ซี เห็นนะครับ ที่จะมาแบ่งปันแต่ก็เอามาให้ดูก่อนนะครับ เป็นพระชุดเล็กๆ พระองค์เล็กๆ พระเนื้อผง แล้วก็มีเหรียญ มีหลากหลายคณาจารย์นะครับ ก็จะมาแบ่งให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ สนใจก็ แอดไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม ห้า ติดต่อเข้ามาเลยครับ ชอบพระองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามราคามาได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากองค์ที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ เพื่อนๆสนใจองค์ไหนก็แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับ ทางเราไม่มีประกันพระแท้ให้นะครับ เพื่อนๆ ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะดูพระเป็นกันทุกคนนะครับ ที่เข้ามาปิดพระ มันไม่จำเป็นต้องประกันพระแท้ ถึงประกันไปเพื่อนๆก็เอาไปเช็คหลายตามันก็มองไม่เหมือนกัน เอาที่สบายใจที่ถูกใจแล้วก็เช่าปิดไปดีกว่านะครับ เพราะราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย เพื่อนๆดูออกอยู่แล้วครับว่าแท้หรือไม่แท้ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปครับเพื่อนๆภาพไปชัดยังไงเพื่อนๆขอภาพเพิ่มเติมเอานะครับ องค์ที่สอง เป็นพระเนื้อผงนะครับ พระนาคปกพระอาจารย์ชุมนะครับหมายเลขสามนะครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวด ปีศูนย์แปดนะครับ วัดช้างให้ องค์ที่สี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์แปด พิมพ์ก้ามปูใหญ่นะครับ เพื่อนๆชอบองค์ไหนก็สอบถามราคาเข้ามาได้ครับ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็สอบถามราคาแคปรูป ส่งมาให้ดูนะครับ ว่าจะต้องการองค์ไหนนะครับ พระแท้นะครับอย่างเงี้ย องค์ที่ห้า เป็นพระผงนะครับ ผมตีเป็นของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับพิมพ์เล็ก หายากนะครับแบบนี้ สร้างประมาณปีสองสี่เก้าห้าครับ องค์ที่หก เป็นหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับ เป็นพระเนื้อผงปิดตาหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า ต่อไปเป็นองค์ที่หก เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์หกนะครับ เป็นเหรียญบูชาครูนะครับ ปีศูนย์หก องค์ที่เจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่แหวนนะครับเป็นเข็มขัดหลวงปู่แหวน องค์ที่แปดก็เป็นหลวงปู่แหวนนะครับเป็นแหนบ นี่ครับ เป็นแหนบหลวงปู่แหวนนะครับ พกติดตัวใส่เหน็บตรงกระเป๋านะครับเวลาไปทำงานเวลาไปไหนเดินทาง ต่อไปองค์ที่เก้านะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่าครับสร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยครับ ผมตีเป็นหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับแต่จริงๆแล้วหลวงพ่อโตวัดเนินเนี่ยจะเป็นรูปองค์พระปิดตาอย่างเดียวจะไม่มีปีกอย่างนี้ แต่ผมคิดว่าอันนี้น่าจะทำพิเศษขึ้นมาหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่เป็นพระเก่าแท้แน่นอนครับปิดตาหลวงพ่อเนินครับหลวงพ่อโตวัดเนินครับ นี่ครับดูเนื้อครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อพระแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้สร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สิบครับ จันลอยหลวงปู่หินครับ หลวงปู่หินวัดระฆังครับจันลอยหลวงปู่หินครับ องค์ที่สิบเอ็ดหลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบจันลอยหลวงพ่อทบ เป็นไตรมาสนะครับ พระผงไตรมาส จันลอยไตรมาสนะครับของหลวงพ่อทบ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นพระวัดพับ องค์ที่สิบสองนะครับเดี๋ยวองค์ที่สิบสอง นะครับ หลวงพ่อขอมนะครับวัดไผ่โรงวัวนะครับ อันนี้ปีลึกนะครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับองค์ที่สิบสามองค์ที่สิบสี่เป็น หลวงพ่อนวมวัดอนงนะครับปีสองสี่เก้าหกนะครับรู้สึกสร้างปีสองสี่เก้าหกนะครับเหรียญนี้เหรียญเก่าครับ มีสองเหรียญนะครับ สิบสามกับสิบสี่ นี่ครับอีกเหรียญหนึ่ง ต่อไปองค์ที่สิบห้านะครับ เดี๋ยวผมหาองค์องค์นึง เอาวันละสิบห้า อี พี ละสิบห้าองค์นะครับ เอฟ ซี สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ องค์ที่สิบห้าองค์สุดท้ายนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อเงินรุ่นแปดนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแปดพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ใครสนใจองค์ไหนก็แคปรูปมาแล้วก็แอดไลน์มานะครับเพื่อนๆ อี พี ละประมาณสิบห้าองค์นะครับที่ผมจะลง ถ้าเพื่อนๆสนใจก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องด้วย แล้วกดติดตามนะครับเวลาลงคลิปท่านๆก็จะได้เห็น ทุกครั้งที่เราลงคลิปไปนะครับ ครับก็ หมดเพียงแค่นี้นะครับ อี พี ที่ห้า กราบสวัสดีกราบขอบคุณ เอฟ ซี ช่องพระแท้สายวัดป่าด้วยครับครับกราบสวัสดีครับ